ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็เป็นคลิปที่น่าจะเพิ่งจะเคยเจอกันนะคะ เห็นหน้าค่าตากันนะคะ ก็ เป็นแนะนำตัวนะคะ ก็เป็นแอดมินของเพจเทรดเขตร้อนชื้นนะคะ ก็วันนี้มาในสภาพเพิ่งออกกำลังกายเสร็จนะคะ ก็จะเป็นชุดกีฬาหน่อยนะคะ ก็วันนี้จะมาแนะนำหุ้นนะคะ หุ้นเด็ดที่มี volume เข้ามาแปลกๆนะคะ ที่ทำตัวน่าสงสัยน่าผิดสังเกตแล้วก็มีพิรุธนะคะ ก็ตัวแรกนะคะบนจอก็จะเป็นหุ้น AWC นะคะ ก็สำหรับ AWC นะคะ ก็ volume แท่งนี้นะคะ แท่งล่าสุดของวันนี้นะคะ เทรดกันอยู่ที่ 690,000 ล้านหุ้นนะคะ ซึ่ง สูงมากนะคะ ก็ดูจากตรงแท่ง volume ตรงนี้เนาะ สูงมากค่ะ ก็ผิดสังเกตขึ้นมาในทันทีเลย จริงๆที่เห็นตั้งแต่แรกนะคะ คือแท่งนี้ แท่งนี้จริงๆก็สูงแล้วนะ 200,000 กว่าล้านหุ้นนะคะ ในขณะที่เขาเทรดกันอยู่แค่ประมาณเนี่ย7ล้าน8ล้าน เอ้ย7ไม่ใช่7ล้าน 70ล้านเนาะ 70ล้าน 80ล้านหุ้นประมาณนี้นะคะ แต่แท่งนี้ก็ up ขึ้นมาถึงหลักแสนหุ้นเลยนะคะ ก็แล้วราคาเขาก็ up ขึ้นเหมือนกันเนาะ แล้วหลังจากนั้น volume ก็ดูเหมือนจะแห้งๆทรงๆ แล้วก็ราคาก็ทรงๆด้วยใช่ไหมคะ ราคาก็ยังวิ่งอยู่ในโซนนี้นะคะ ซึ่ง ที่มันยังไม่สามารถวิ่งขึ้นต่อไปได้ อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งก็คือเขาติดตรงแนวต้านของเส้น EMA 89 ด้วยนะคะ เส้นEMA สีชมพูนะคะ ก็อย่างที่เคยบอกไปนะคะ คลิปก่อนๆเนาะ ว่าเส้นนี้เป็นเส้นสำคัญเหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดมันสามารถทะลุได้แสดงว่าวิ่งต่อแน่เนาะ เส้นนี้แบ่งนรกแบ่งสวรรค์กันเลยนะคะ แต่ว่าด้วยความที่ว่า volume เขามาแล้วค่ะ volume เขามาเนาะ โดยเฉพาะแท่งของวันนี้นะคะ บอกได้เลยว่าเขาไม่ได้มาเปล่าๆแน่ <laughs> เขาวิ่งแน่เนาะ แล้วเขาทำตัวแบบซึมๆอ่ะ เห็นไหม แท่งมาเป็นแท่งแดงเล็กๆนะ แต่ volume นี่มันน่าสงสัยนะคะ ก็คิดว่าน่าจะวิ่งนะสำหรับ AWC นะคะ แล้วก็ตัว MACD นะคะ ก็เขาก็ยัง ลอยเหนือน้ำอยู่นะคะ แต่ ทรงมันเหมือนจะเริ่มที่จะผงกหัวขึ้นไหม ก็ไม่รู้นะคะ รอตลาดเฉลยอาทิตย์หน้าละ อาทิตย์หน้านะ น่าจะเฉลยแล้วแหละสำหรับตัว AWC นะคะ ก็ คิดว่าเขาไม่ได้มาเล่นๆอะ ไอ้แท่งเนี้ยเนาะ เขามาไม่จบเนาะ ไม้ใหญ่เข้ามาแล้วนะคะ สำหรับแท่งนี้นะคะ ก็เขาเข้ามาแบบโดยที่ไม่ให้เรารู้ตัวนะคะ เพราะอะไร เพราะตัวราคาเห็นไหม ราคามีการทรงๆอยู่ตรงเนี้ย ก็ ถ้าดูใน time frame 60 นาทีนะคะ จะเห็นว่าราคาก็แกว่งเนาะแกว่งอยู่ในโซนนี้นะคะ ซึ่งเขาก็ไม่หลุดแนวรับนะคะ แนวรับก็จะเป็นแนวที่เส้นจะสัมผัสนะคะกับแท่งเทียนมากที่สุดนะคะ ก็จะเป็นโซนนี้เนาะ ก็จะเป็นราคาประมาณ 4.73 นะคะ 4.74 ประมาณนี้ แล้ววันนี้เขาเล่นแบบ ปิด ที่ 4.74 พอดีเนาะ จริงๆก็แอบเสียวนะคะก็ถ้าเกิดเขาหลุด ลงมาอีกก็อาจจะ cut loss ออกไปนะคะ ถ้าหลุดแนวนี้นะ ถ้าหลุด 4.74 ราคาปิดวันนี้เลยนะคะ สมมติว่าวันจันทร์เปิดมาแล้วก็หลุดนะคะ ก็ cut loss ออกไปก่อนนะคะ แต่ด้วยความเห็นส่วนตัวนะคะ อันนี้ความเห็นส่วนตัวเพราะยังไงการวิเคราะห์ก็คือความเห็นส่วนตัวเนาะ สำหรับส่วนตัวแล้วอะแท่งนี้เขามาแล้วอะ volume นะคะ เจ้าเขาไม่ปล่อยแล้วเนาะก็ต้องมีเขามาเก็บของตรงนี้แล้วเก็บของของเขาก็คือราคานี้ เขาก็น่าจะดันราคาต่อนะคะ ก็มีโอกาสนะคะ แต่สำหรับการเก็งกำไรหุ้นกลุ่มโรงแรมเนี่ยขอบอกเลยนะคะ ก็ให้ระมัดระวังนะคะ ก็อาจจะไม่เทหมดหน้าตักมากนะคะ ก็อาจจะแบ่งเงินในพอร์ตออกมาสักเปอร์เซ็นต์สัก 10% 5%ประมาณนี้นะคะ เพราะว่าปีนี้เป็นปีที่กลุ่มโรงแรมไม่รุ่งเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าโควิดด้วยเนาะ ก็สำหรับตัว AWC นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ส่วนตัวต่อไปนะคะ ก็กลุ่มเดียวกันนะคะ ก็คือเอราวัณนะคะ ERW นะคะ ตัวย่อหุ้นเขาเนาะ โอเค ส่วน ERW เนี่ยนะคะ ก็ทำทรงกราฟเหมือนกันเลย ขออนุญาตลบ โอเค ทรงกราฟของเขานะคะ ก็คือเขามาจ่ออยู่ที่เส้น EMA 89 เห็นไหมคะ volume ที่ผิดปกติเลยก็คือประมาณ 2 แท่งเนี่ยค่ะ จริงๆแท่งนี้ก็เริ่มมาแล้วใช่ไหมคะ volume เริ่มแบบ โดดขึ้นมาเนาะ แล้วแท่งนี้ก็คือโดดมากๆเนาะ 96,000 ล้านหุ้น ซื้อขายกันอยู่ 96,000 ล้านหุ้น ถือว่าเยอะนะคะสำหรับแท่งเทียนปกติเขาก็อยู่ประมาณนี้เองเนาะ แท่งเทียนของ volume นะคะ ก็อยู่แค่โซนๆนี้ใช่ไหมคะ แต่ว่า 2 อันเนี้ยมันโดดขึ้นมาผิดสังเกตนะคะ ในขณะที่ไอตัว กราฟนะคะ ก็ไม่ได้ แบบ ก็ยังทรงๆอ่ะ มันไม่ได้ลด มันไม่ได้ร่วงลงมาเนาะ แล้วก็ไม่ได้ขึ้นไปจนแบบผิดสังเกตขนาดนั้นเนาะ ถ้าเกิดเจ้าเขาต้องการเก็บของอ่ะ เขาจะเก็บในโซนราคาที่มันพักตัวนะคะ ซึ่ง volume ของเขาก็ไม่ได้น้อยนะคะ ก็เริ่มจากแท่งนี้เนาะ แล้วก็แท่งถัดๆมาอาจจะมี volume แห้งลง แต่ก็นั่นแหละค่ะ คือสัญญาณที่บอกว่าเจ้าเก็บของอยู่นะคะ ก็ ประมาณนี้เหมือนกันค่ะ ERW นะคะ เอราวัณก็มีลุ้นนะคะ มีลุ้นวิ่งต่อเหมือนกันค่ะสำหรับ MACD นะคะ ก็ยังคงลอยเหนือน้ำนะคะ ยังมีโมเมนตัมการขึ้นได้อีกนะคะ แต่ตัว RSI อาจจะเริ่มติด โซนกรอบด้านบนนะคะ อาจจะมีการซื้อที่ เกือบจะ max แล้วนะคะ ก็ให้ระมัดระวังในการเล่นตัวนี้นะคะ ตัว AWC ก็เหมือนกันนะคะ ก็ให้ระมัดระวังนะคะสำหรับกลุ่มโรงแรมนะคะ ที่ข่าวไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในปีนี้นะคะ ก็สำหรับคลิปวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามในเพจ Facebook นะคะ แล้วก็ใน Blockdit ก็มีนะคะ ก็จะได้ไม่พลาดนะคะ เนื้อหาดีๆ บทความดีๆ หรือว่าคลิปดีๆนะคะ ที่ออกมาอยู่เรื่อยๆนะคะ ก็ ขอบคุณเพื่อนๆที่คอยติดตามนะคะ ก็วันนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย